ในมุมที่ว่ามันจะกระทบภาคอสังหามากน้อยแค่ไหนอะคะ
อ๋อถ้าในมุมการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลขอขออย่างนี้ดีกว่านะฮะเพราะผมก็ไม่ได้อยู่ใน segment นั้น
ค่ะ
ที่ฟังการให้สัมภาษณ์มา เอ่อ เข้าใจว่านะพรรคนำพรรคผู้นำของรัฐเนี่ย จะคงนโยบายรักษาระดับเอาไว้ของของการเอ่อเรียกว่าดึงพรรคร่วมมาตั้งรัฐบาลใหม่นะฮะก็คิดว่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ดีถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงผมคิดว่าทุกรัฐบาลนะคิดเรื่องการเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่าสำหรับทุกคนอยู่แล้วล่ะนะฮะ สิ่งหนึ่งที่เห็นแล้วสบายใจนะฮะก็คือการตกผลึกการเลือกผู้นำ แล้วจะจัดการเลือกรัฐบาล นายกท่านใหม่ได้เร็วมากนะใช้เวลาแค่ชั่วข้ามคืนเอง ไม่ยืดเยื้อทำให้กลไกของรัฐนโยบายไม่หยุดนิ่งอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดต่อประชาชนทุกคนนะฮะ ก็ โชคดีที่เราได้กลุ่มพรรคการเมืองที่คิดเร็วแข็งแรงและตัดสินใจเร็วมากครับ
ค่ะ
มีอะไรอยากฝากนายกใหม่ไหมคะ
ฝากอะไรนะ <laughs> ก็ฝากนายกใหม่ให้ดูแลภาคเศรษฐกิจอัดฉีดเงินตามนโยบายที่เคยให้ นโยบายการหาเสียงกับการอนุมัติงบของสภาไปนะฮะผมว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นการทำงานแบบต่อเนื่องของภาครัฐ ที่ส่งเสริมภาคเศรษฐกิจและสำคัญมากนะฮะ ส่วนหนึ่งก็เรื่องของนโยบายด้านการเงินการคลังอันนี้ก็สำคัญนะฮะก็วินัยที่กังวลที่สุดก็คือหนี้ครัวเรือนแล้วก็การขาดวินัยถ้าเอาเงินไปใช้แล้ว ปัญหาของภาคเศรษฐกิจไม่ได้รับการแก้ไขเราก็จะไม่มีสายป่านที่จะไปแก้ไขในอนาคตเพราะฉะนั้นเรื่องนี้รัฐบาลใหม่ที่ต้องเข้ามาช่วยก็คือต้องดูด้านวินัยแล้วใช้เงินแบบรอบคอบ นะฮะ อย่าอย่าผลักดันนโยบายที่เฟ้นแต่หาเสียงเอาภาคภาค real sector ที่ต้องการความช่วยเหลือจริงนะฮะ มีโรงงานที่ถูกปิดไปเยอะมีหลายคนนะฮะที่ว่างงานส่วนนั้นนะเป็นส่วนที่ผมคิดว่ารัฐบาลใหม่ถ้าเข้ามาจะมีฝากก็คือ ต้องลงไปดูแล ครับ
โอเคค่ะได้นะคะขอบคุณค่ะ
ดีนะ
ครึ่งปีแรกผลประกอบการเป็นยังไงแล้วก็ครึ่งปีหลัง
อยากให้พูดถึงครึ่งปีแรกหน่อยค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็ครึ่งปีแรกของพฤกษาเราก็ทำรายได้เข้ากลุ่มประมาณเกือบหมื่นล้านนะฮะ ในส่วนของ segment อสังหาเนี่ยจะมีอยู่แค่กลุ่มที่อยู่อาศัยกลุ่มเดียวคือบ้านเดี่ยวที่มีอัตราการเติบโตอยู่ เก้าเปอร์เซ็นต์ ของคอนโดและทาวน์เฮาส์ก็หดตัวตามตลาดนะฮะ อีกส่วนหนึ่งของครึ่งปีแรกที่พฤกษาทำได้ดีมากก็คือด้าน การให้บริการ ด้านวิมุตแพลตฟอร์มของเรานะฮะมีอัตราการเติบโตของรายได้ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และต้องบอกว่าในไส้ในของการเติบโตนี้ทุกหมวดของเราโตหมดไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยในผู้ป่วยนอกนะฮะ ลูกค้าที่มาจากต่างประเทศนะฮะหรือในประเทศเนี่ยเราเห็นอัตราการเติบโตเกือบทุกทุกส่วนเลยนะฮะทุกฝ่ายของเราก็มีลูกค้าเข้าเยี่ยมเข้าหาเยอะขึ้นด้วยนะอัตรา การเติบโตของลูกค้าก็โต สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะยอด billing ต่อต่อคนของการใช้จ่ายการดูแลสุขภาพก็สูงขึ้น ก็ส่อถึงให้เห็นว่าทิศทางของ segment ของ healthcare ตลาดยังมีความต้องการสูงอยู่ นะครับ
อ่า
Year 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 on year ของ คิว สอง กับปีที่แล้วกับปีนี้นี่มันเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ห้าเปอร์เซ็นต์
โต
ซึ่งมันโตมาจาก
โตมาเอาตอนนี้ก็ พันล้านใช่ไหมฮะก็ถ้าครึ่งปีแรกของปีที่แล้วก็แปดร้อยกว่าล้าน
ขอบคุณค่ะ
เพราะช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่ตลาดมันไม่ค่อยดี
ครับ
แล้วก็ธุรกิจอสังหาเนี่ยตอนเนี้ย มันคล้ายๆมันประสบปัญหาหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องดอกเบี้ยเรื่องอะไรพวกเนี้ยนะครับอยากจะฝากถึงนักลงทุนนิดนึง
อ่า ก็สำหรับกลุ่มพฤกษาเองเราเอ่อเน้นความยั่งยืนนะฮะเรามีความยั่งยืนในระดับผู้บริหารที่เพิ่ง
นะครับ
transform และเปลี่ยนตัว นะเพราะฉะนั้นต้องบอกได้ว่าในเรื่องของความยั่งยืนเนี่ยเราไม่ได้อิงที่ตัวคนของการจัดการเราอิงกันที่ระบบกับการบริหารทั้งองค์กรนะฮะอันนี้ก็เป็นจุดแข็งของพฤกษาส่วนที่สองเอ่อเราอยู่ในตลาดนี้มาสามสิบปีละนะฮะใน ภาคเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็น เศรษฐกิจถดถอยนะฮะอย่างไรเราก็ผ่านพ้นวิกฤตแบบนั้นมาแล้ววันนี้พฤกษาเรามีสถานะทางการเงินที่แข็งแรงมากนะฮะเราก็เชื่อว่าในภาวะหดตัวของภาคเศรษฐกิจตอนนี้ เรามีความมั่นใจว่าเราผ่านพ้นได้นะเรามีเครื่องไม้เครื่องมือของการสร้างคุณค่า value เสริมในการเปลี่ยน positioning ของสินค้าของ product กับการให้บริการ ที่สร้างความยั่งยืนให้กับกลุ่มกับผู้ถือหุ้นได้อยู่นะก็ ยัง ค่อนข้างมั่นใจในตัวบริษัทของเรา
เราจะมีโอกาสเราเราจะเราจะไปจับมืออะไรเพิ่มเติมไหมครับครึ่งปีหลังเกี่ยวกับธุรกิจ
ก็
healthcare หรือธุรกิจอะไรพวกนี้
มีอยู่นะฮะแล้วก็มีแต่ยังพูดเยอะไม่ได้ในวันนี้นะฮะแต่ที่เราประกาศไปแล้วเนี่ยก็มี เช่น ที่เราจับมือกับทางนำวิวัฒน์นะทำเรื่องการทำความสะอาดเครื่องไม้เครื่องมือแพทย์นะฮะในการขยายห่วงโซ่เราลงทุนในเชอร์เซอรี่นะเพื่อเร่งโตแล้วก็สร้างเครือข่ายของการขยายการดูแลผู้สูงอายุ นะฮะเราไม่ได้คิดว่าทุกอย่างพฤกษาต้องโตด้วยตัวเราเองเราอาศัยโมเดลของการทำเป็น โมเดลร่วม partnership ในการสร้างการเติบโต